ตอนแรกหนูต้องบอกก่อนเลยว่าหนูไม่รู้จัก IELTS ค่ะ หนูคิดว่าหนูจะสอบแค่ TOEIC แต่ทีนี้เหมือนเพื่อนแนะนำมาค่ะไปหาข้อมูลมาแล้วเพื่อนบอกว่าIELTS เนี่ยมันสามารถแบบปัดคะแนนให้เราได้นะอะไรเงี้ยมันก็น่าจะมีโอกาสในการผ่านมากขึ้นนะคะแล้วก็ทีนี้พอคิดว่าจะสอบ IELTS กันแล้วนะคะก็เลย เริ่มหาที่ติวค่ะพี่เพราะว่าอยากจะผ่านภายในปี4เทอม2ค่ะเพราะว่าปี5น่าจะยุ่งทั้งปีในการฝึกค่ะก็เลยอยากจะหาที่ติวแล้วทีนี้อาจจะดู ราคาดูความคุ้มค่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นรุ่นพี่เนี่ยค่ะรุ่นพี่ในมหาลัยนะคะเขาก็ไปมาติวกับที่อื่นค่ะแล้วก็เพิ่งผ่านมาก็เลย งั้นลองดูที่นี่ดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาสมัครที่นี่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าทีแรกหนูงงเพราะว่าเหมือนแบบไม่เคยเจอข้อสอบแนวนี้แบบอุ้ยมันมีหลาย part จังเลยหนูจะพูดได้ไหมหนูจะเป็นยังไงดีหรือหนูไม่ถนัดตอนนั้นแต่ก็ค่อยๆเข้าความเข้าใจค่ะสัปดาห์แรกก็เริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็พอมาถึงสัปดาห์สุดท้ายก็ เข้าใจในความเป็น IELTS มากขึ้นค่ะที่จะชอบเลยก็คือชอบ speaking ค่ะที่จะได้คุยกับอาจารย์ต่างชาติจริงๆเนี่ยค่ะทำให้มีความ เขาเรียกอะไรคุ้นชินค่ะคุ้นชินในการที่จะไปสอบจริงๆมากขึ้นค่ะ จะบอกว่าต้องบอกว่าช่วงที่ยังติวไม่เสร็จอะค่ะคือหนูเปิดเทอมแล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีบางวันที่ไม่ได้เข้าคลาสค่ะก็ต้องไปหาดูย้อนหลังอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอหลังจากช่วงนั้นก็คือหนูไม่ถนัด writing ด้วยหนูเคยบอกพี่ลิดไปหลายรอบแล้วว่าหนูไม่ถนัด writing หนูก็เลยพยายาม มาฝึก writing ด้วยตัวเองอยู่ด้วยตัวเองอะค่ะแต่ว่าก็แบบว่ากลัวผิดกลัวถูกหนูก็ไม่แน่ใจแล้วก็ยิ่งใกล้วันสอบค่ะพี่เครียดมาก ตอนแรกก็ไม่เป็นไรนะคะหนูเห็นพี่เขาบอกว่าพี่ๆเขาร้องไห้ทุกวันเลยหนูว่าไม่เห็นจะร้องไห้มันก็ไม่ได้น่าเครียดอะไรขนาดนั้นปรากฏว่าตัวเองก็คืออ่ะมันก็ได้มีปล่อยเป็นหนึ่งรอบเหมือนกัน <laughs> ก็เครียดค่ะพี่แต่ก็พอถึงวันสอบก็อ่ะยังไงก็รอสักตั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถือว่ามันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ <laughs> ค่ะประมาณนี้ค่ะพี่ รู้สึกว่ามันทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆหรอมันจริงๆใช่ไหมแบบครั้งเดียวเลยหรอ เงินหมื่นพ่อไม่เสียหลายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในความคิดของหนูนะคะคือผลสอบภาษาอังกฤษของครูคืนถิ่นเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ภายใน2ปีแต่คิดว่ารีบไปสอบดีกว่าค่ะรีบไปสอบดีกว่าเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยกังวลในการที่จะไปฝึกช่วงปีสุดท้ายเนี่ยน้อยลงคือถ้าสมมติเราผ่านแล้วเราก็จะสามารถฝึกสอนได้อย่างเต็มที่จะไม่มากังวลเกี่ยวกับการติวการสอบภาษาอังกฤษละแล้วก็ถ้าเกิดคนที่กำลังเตรียมตัวสอบนะคะขอให้สู้ๆค่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาทำตามที่เราแบบตั้งใจทำมันจะสามารถทำให้เราผ่านไปได้แน่นอนเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดคือถ้าเราขอแค่ความมั่นใจเท่านั้นสามารถผ่านไปได้ทุกคนแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ